บ่เป็นภูธรรมดาป่า ป่าอีหลีอีหลอเติบป่ามีหอดช้างมีหอด ทุกชนิดแหละครับหมูป่า หลายอย่าง ครับ มีแต่ทีมงานเหรอครับนี่มานำกันสองคันรถ หลายคนเติบอยู่ครับเกือบ10ครับพี่น้องเบื้องมุมนี่ก็งามเลยครับ โอ้ ครับอันนี้ก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่จังหน่อย ครับ เบิ่งหลายมุมครับงาม ครับทีมงานกำลังย่างลงไปครับ ย่างโดยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันลื่นขนาดเลยครับนี่ บ่ระวังนี่อาจหัวเข่าแตกได้ง่ายๆครับ
น้ำนี่มันเป็นแบบลักษณะซึมๆมาร่วมกัน
พูน้ำตกอยู่ทางเทิงพุ่นนะครับมองที่สิไป
แม่นบ่ล่ะทางลง
เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งกัน
เสียงน้ำอยู่ข้างล่าง
โอ้
ต้องไปให้ถึง
เจ็ดสั้นพุ่นเด้ครับนี่ บ่แม่นสั้นเดียวเด้ย่างไปเรื่อยเป็นสั้นๆสั้นๆไปเด้ ครับ
งามงามงามคุณ ไหลเกินๆอยู่น้ำตกนี่ แม่วิวนี่งามแต่เรา
คือบ่ถ่ายอ่ะถ่ายเอาแม่
คนว่าถ่ายลูก
ถ่ายเด้อ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวดอกเขามาเที่ยวครับ พี่ให้น้องเขาได้เห็นตัวอยู่ทางสารคาม บ่มีแบบนี้เด้มันทงได้ทางนั้นเนาะ บ่มีผู้ให้เบิ่งเด้ ถ่ายคลิปน้ำเนี่ย
ไปถ่ายรูปมาอวดกันก็มีแต่ทะเล
เออภูเขาเป็นสันติ
มีแต่ทะเลทะเลนี่บ้านแถวนั้นเขาลูกเต้าเขาไปอยู่ ทางชนหลาย
ครับนี่แหละครับพี่น้องทางสารคาม ครับเพิ่นบ่เคยมาเที่ยก็ตื่นตาตื่นใจขนาดผมมาอยู่เรื่อยก็ยังตื่นตาตื่นใจอยู่มายามใดก็ได้
ทางลงน้ำตกเจ็ดสี
ครับ
ธรรมชาติสมบูรณ์
สวยงาม ระมัดระวังย่างก็ได้
พี่มาตั้ง
พี่มาทางพี่เด้ออย่าไปย่างออกนอกเส้นทางเด้อ หงายท้องเด่น โอ้นครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพแล้วก็ถ่ายให้เบิ่ง เป็นจุดเป็นช็อตไปเนาะครับเนาะ ถ่ายทั้งเบิดมันสิยาวโพดครับ เฮามันย่างไปนำถ่ายรูปไปนำมันก็เลยช้า นี่ครับ ครับ ทยอยย่างมาเรื่อยๆ เอาคอยย่างคอยย่าง ขาลงเนี่ยบ่เท่าใดดอกขากลับพุ่นละ
ขากลับ
เออ ขากลับพุ่นละสิได้ฮู้กันว่าไผเป็นไผ <laughs> บ่แล้วขากลับไม่ปวดขาแล้ว เออ ไปลงไป ผู้เฒ่าครับให้ผู้เฒ่าไปก่อน วัยรุ่นติดตามหลัง เบิ่งพี่น้องน้ำใสขนาดเลยน้ำจากธรรมชาติไหลมาแต่เทิงภูพุ่นครับ แนมเห็นเบิดทุกเม็ดทรายเอาโลด ครับ นี่ครับเป็นระหว่างทางไปน้ำตก7สี ครับ ก็ประมาณกิโลกว่าแหละครับ ระยะทางที่เฮา ได้ย่าง ชมธรรมชาติมากครับ สูดอากาศที่บริสุทธิ์ นี่ครับ เขียนไว้ห้าม ขีดเขียน ลานหินว่าซั่นโอ้ก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอกครับ บางคนมือบอนมาขีดมาเขียนก็เฮ็ดให้ ธรรมชาติมันผิดเพี้ยนไป
เขาว่าจังได
เขาบ่ให้ขีดเขียนว่าอันนั้นอันนี้ ลางคนมือบอนวัยรุ่นมันก็เขียนไว้ฮักผู้นั้นผู้นี้ไปจังซั่นเด้
มาวาดรูป
เออมาวาดรูปที่มันลามกอนาจารใส่ หรือว่าเขียนข้อความด่าผู้นั้นผู้นี้มันก็ เฮ็ดเสียภาพพจน์สถานที่ท่องเที่ยวนี่ครับมี เบอร์โทรฉุกเฉินให้พร้อมด้วยครับถ้าผู้เฒ่าผู้แก่เป็นลมเป็นหยังก็ มีเบอร์โทรศัพท์ให้แจ้งสายด่วน เบอร์หมอเบอร์ฉุกเฉินไว้ให้พร้อม ครับเพิ่นก็เฮ็ดรอบคอบรัดกุมไว้ดีอยู่ โอ้น้ำจังแม่นใสคักเนาะ เผลอว่าได้ล่ะครับย่างนี่ก็ต้องได้ระวังอยู่ตลอดเส้นทางครับ เพราะว่าหินนี่ครับ สีดำนี่เหยียบบ่ได้เลยล่ะคันแดงๆนี่ก็พอได้อยู่ มื่น ครับเริ่มได้ยินเสียงแล้วครับเสียงน้ำตก เป็นได้ย้ายไหวบ่
เออสบายสบาย
สบายขึ้นได้ถือยาดม
ถือยาดมประจำ
โอ้ยจังว่าสบายแนวใดเนาะ ครับ ตรงนี้สิเป็นข้างล่างครับ ข้างล่างของน้ำตก7สีบ่ทันได้ไปฮอด แต่ปานนี้ก็งามอยู่ครับ โอ้ยอ่อนซ้อน ความงามของธรรมชาติเนาะ คุณนะครับ บ่ทันได้ขึ้นได้พี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ขึ้นไปข้างบนได้นี่ แถวนี้ก็ เป็นตะเบิงงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับ ต่อไปอาจสิว่าได้ยินเสียงผมหรอกครับสิได้ยินแต่เสียงน้ำตกละบัดนี้ เพราะว่าเขา สู่พื้นที่แล้ว ครับอันนี้ผู้เฒ่ากำลังลงไป ผมก็สิตามลงไปคือกัน มาฮอดจุดนี้แล้วก็สิเป็นเริ่มจะได้ขึ้นแล้วครับอันนี้ ลงมาแล้วก็สิได้ขึ้นไปน้ำตกเป็นจุดเป็นสั้นเป็นระยะระยะไป ตามเส้นทางแหละครับ โอ้ยห้อยน้ำ เบื้องข้างล่าง แถวนี้มีน้ำปลาด้วยนี่ผู้ใดมาบ่ระวังเบิ่งสังเกตบ่เป็นการอันตรายอยู่ต้องระมัดระวังต้องเบิ่งสีน้ำให้ดี ถ้าน้ำขุ่นแล้วก็เฝ้าโตไผโตมันล่ะบัดนี้ การเที่ยวป่านี่เฮาต้องเป็นนะครับต้องรู้สังเกต ว่าอันใดเป็นจังได สีน้ำเป็นจังได